Contested at 126 pounds.
126 ปอนด์ครับ
Fighting out of the blue corner, training Team Medisatu.
ทีมไม่ได้ซาตูครับ
13 wins and 0 losses.
ชนะ 13 ยังไม่เคยแพ้ใคร จากอุซเบกิสถานครับ
Uzbekistan!
คาซานซาโลมอฟครับ
And introducing the opponent, fighting out of the red corner, training out of Saudi Arabia, with a fight record of 70 wins and 18 losses, 80% win rate. Representing Thailand,
ดูครับจ้องหน้ากันแล้ว โอ้โหมาถึงถีบหน้าก่อนแล้วไคซาน นี่ครับ แล้วรัดคอแทงกระบิดแล้วเข่าดูครับนี่ครับ ลูกซ้ำลูกอะไรนี่คาซานมีหมดครับถีบเอาครับ มายั่วอารมณ์ก่อนด้วยลูกถีบเข้าหน้าครับ คาซานแทงเข่าศอกครับแหลมสิงห์มีศอกถีบหน้าอีกทีนึงคาซานเตะล่าง คาซานเตะหมุนเตะแล้วหมุนครับระวังครับ แหลมสิงห์ครับยังไงเอาหมัดขวาไม่โดน ถีบทีนึงครับคาซาน ต่อย คาซานโยนเข่า มาไปปั๊มครับเข้าเชือกกรรมการจับแยกออกมา แหลมสิงห์มุดเข้าไประวังนะครับแหมนี่ครับมุดแล้วรวบเอว คาซาน ดันเข้าเชือก ตีเข่าตีเข่า แอบแทงก็จับไปด้วยทีนึงนะแหมคาซานนี่ ศอกครับแหมคาซาน โอ้โดนหมัดขวาเวียงหมุน นะครับรัดเข้าหลังโอ้ยดูครับ ลูกซ้ำลูกตามน้ำนี่มีตลอดครับ คาซานนี่ ขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องลูกตุกติก กรรมการครับการเก่งกับตับกับถีบหน้าครับแหม กรรมการจะตามทันหรือเปล่าอ้าวครับแหลมสิงห์เข่า ครับเอาแล้วครับแหลมสิงห์จับทางได้หรือเปล่า เอาบวกหมัดขวาโอ้ย เตะสูงแหลมสิงห์ดู เหนื่อยไปแล้ว ครับ แล้วแหลมสิงห์มีขวาได้ คาซานริมหนีนะครับถีบยันไว้ครับคาซานนี่ครับ อ้าวมีหมุน ขวาค่อมไปคาซาน ต่อยท้องครับโดนจุกแล้วนั่น คาซานเอาแม่กดศอกครับแหลมสิงห์โดนหมัดซ้ายขวาครับ ซ้ายขวาอีกทีนึงคาซานเอาแหลมสิงห์ถอย แหลมสิงห์บวกขวา คาซาน เอาลงครับ โดนหมัดขวาครับ แหลมสิงห์ดักได้ครับ คาซานสุดลงไปก่อนครับ เอาละครับคาซานโดนนับก่อนจะมีอะไร ยังไงครับบวนเข้ามาบวก คาซานจะแพ้ครั้งแรกหรือเปล่า แหลมสิงห์เดินเข้าหาระวังอย่าย่ามใจ เอาเตะสูงครับคาซานเตะล่าง หมัดสักหมัดซ้ายเข้ามาโอ้ยแหลมสิงห์เวียงขวาไม่โดน เตะสูงครับคาซานโอ้หมดยกแรกครับ แหลมสิงห์นำไปก่อนครับ1นับครับ18ยก2ครับ แหลมสิงห์เดินเข้าหาครับ เอามาบวกหมัดขวากันเอาแหลมสิงห์ถอย บวกหมัดขวาอีกทีแหลมสิงห์เอาโดนนะแหลมสิงห์โดน เอาโดนหมัดขวาคาซานเอานับคืน แหลมสิงห์ยังทนอยู่ เอาครับยังไงยังไม่สุดลงไป เอาคาซานต่อยหมัด เอาละครับแหลมสิงห์ตั้งหลักได้ แหลมสิงห์ตั้งหลักได้ครับคาซานเตะล่าง คาซานจิ้มซ้าย โอ้ แหลมสิงห์ไม่โยกหลบเลยครับแหมยืนนิ่งเลยเอาโดนระวังหมัดบวกขวา โอ้ยจิ้มตัดลำตัว แล้วขวาเอาครับโดนหมัดโอ้ยหมัดขวา เอาครับโดนเอาครับแหลมสิงห์ยังบวกได้เอาครับคาซานมีศอกซ้าย แหลมสิงห์เดินเข้ามาเดินเข้ามาหาเดินเข้ามาหาครับแหมได้นับคนได้นับเดินหาครับ คาซานรอดักอยู่ ถีบไม่ถีบ แหลมสิงห์ได้นับแต่เดินเข้าหาครับ แหลมสิงห์ก็คงจะอยากได้โบนัสเหมือนกัน เดินเข้าหาครับหมัดขวา ต่อยไม่โดน โอ้ยโดนเตะซ้ายโอ้ยเอาครับโดนครับคาซานโดนหมัดไปครับรีบกอดเลย เอาครับแม่กรรมการแยกแล้วยังออกอาวุธตาม แหลมสิงห์ก็มีเลือดออกที่จมูกเหมือนกัน ย่อมา โอ้เอาละครับ เล่นลูกมั่วแล้วครับ คาซาน เตะสูงไม่โดนแหลมสิงห์ต่อยขวาไม่เข้า คาซานตีเข่า รัดในครับแม่ แหลมสิงห์บอกเข่าได้ทั้งวันจะมาเข่าได้ทั้งวัน ต่อยเอาขาค้ำเชือก เอาโอ้ยระวังครับแม่ไปให้เขาบวก โอ้ยหมัดขวาหมัดขวาแหลมสิงห์ เตะไม่เตะครับยึกยักยกแล้วไม่เตะไม่ออกแข้ง โอ้ย เหลือ10 วินาทียก2แหลมสิงห์เดินเข้ามาแม่ต่อยแล้วเขี่ยล่าง หมัดขวาแม่ ยังไม่โดนกันนะแม่หมดยก2ครับ แหลมสิงห์ยังดูดีกว่าครับได้1นับด้วย ยกสุดท้ายครับ ถีบหน้าอีกแล้วต่อยขวาเอาละครับโอ้ยคาซานเดินหาครับโอ้ย ครับ คาซานเก็บแรงไว้มาเอามาใส่ยก3นี่เอง นะครับคาซานต้องเอานับถ้าอยากจะได้ชัยชนะคาซานต้องเอานับเอาแหลมสิงห์โดนเขาบวก มาหมัดขวาคาซานเข้าอยู่ แหลมสิงห์รัดครับกินเวลาไปครับ พี่เลี้ยงมุมน้ำเงินบอกให้ซ้ายขวาแล้วศอก โอ้ยหมุนตัวเตะเข้าคามกันเอาละครับโดนอัปเปอร์คัตแม่แหลมสิงห์ก็ทนครับ โอ้ยมุดแล้วต่อยสวน คาซาน เหวี่ยงหมัดไม่โดน โอ้ยโดนบวกศอกซ้ายครับคาซาน ยกแข้งไม่โดนรัดเอ้าศอกขวาแหลมสิงห์ อ้าวไม่นับไม่นับไม่นับ เสียหลักไปครับคาซานต่อยขวาแหลมสิงห์บวกขวาบวกขวาบวกขวา เตะสูงครับคาซานดักซ้ายขวาแล้วโยนเข่าไม่โดน แหลมสิงห์เดินเข้าหา เนี่ยจะหมุนแหลมสิงห์เตรียมมุดหลบ นี่ครับนี่ตี ตี ครับตีก็ตีไปครับกินเวลาไปเรื่อย มันแยกออกมา เอาเต้ครับ แหมแหลมสิงห์ตาจะปิดแล้วตาขวา โดนหมัดเยอะเหลือเกิน โอ้ยโดนบวกขวาครับแต่รัดคอครับคาซาน เข่าย้ำคำไว้ เหนื่อยแทนจันเก่ง ครับคาซานหมัดซ้ายขวาซ้ายขวา แหลมสิงห์ตีเข่าตีเข่าไปสองทีตีเข่าไปอีกทีหนึ่งจึกหนึ่งอีกจึกหนึ่ง โอ้ยโดนท้องครับแหมการจิ้มท้อง โอ้ยเตะเฉียวหน้าไปครับ เอาแหลมสิงห์แหม ครับเหลือ30 วิครับ ถ้าครบยกก็เอาครับ ทำแบบนี้ก็เสียเวลาไปเองครับไปทิ้งตัวลงไป คาซาน โอ้ยคาซานตีมันตีเข่าลอยลูกมุดหลบได้ แหลมสิงห์มุดหลบได้เหลือ10 วินาทีครับ10 วินาที ดึงให้โอ้ยโดนเหมือนกันครับแต่ไม่ลงครับเกี่ยวเชือกไว้ได้ ครับแหลมสิงห์หมดยกครับ โอ้วันนี้แหลมสิงห์ครับ ได้นับแล้วก็ทนอาวุธอยู่จนครบยกได้ครับ
Ladies and gentlemen, after 3 rounds of battle, we turn now to the judges' scorecard. Judge number 1
เอาไม่เอกฉันท์ด้วยครับ
Singh. Judge number 2 calls
เอาหนึ่งให้แหลมสิงห์ครับกรรมการที่สองให้คาซานซาโลมอฟ
and judge number 3 calls in favor of your winner by split decision.
ให้แหลมสิงห์ครับ ได้หนึ่งนับค้ำไว้ครับโอ้โห แต่คาซานซาโลมอฟก็พ่ายครั้งแรกครับ